เอาตรงตัวเองอยู่อีสานมานะ แต่ว่าอีสานแต่ละที่ก็จะมีความ unseen ของตัวเองไม่เหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นวัดที่แบบสวยขนาดนี้ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่แบบว่าน่าดูมาก ส่วนหอโหวดเนี่ยโอ้โห เกินความคาดฝันตอนที่เราไปเดินสกายวอล์กอ่ะเขาทำดีมากอ่ะ แล้วก็อนาคตจะมี
ใช่
zipline ด้วยสักการะพญานาคทั้ง3พิภพ
ใช่ นั่นก็จะมีพิภพดิน
ครับ
พิภพฟ้า
พิภพน้ำ
ส่วนพิภพน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสุกัส บัณฑวิทย์นะครับ
สัมประชากรฮะ
ครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการ New Experience เมืองรองมิรู้ลืมครับ
มิรู้ลืมไปเลย
ครับ
เราจะมาเดินทางด้วยกันนะครับ ประมาณ 3 วัน 2 คืนเนาะอีสานเมืองรอง
ครับ
ร้อยเอ็ดมุกดาหารอะไรเงี้ย รับรองว่าผมจะพาคุณมาเดินทางสายธรรม
คุณต้องพาผมไปอยู่แล้ว
คุณต้อง in love ที่อีสานแน่ๆ
ครับเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนอีสาน
ใช่ แล้วก็
คุณต้องมีความรู้หลายๆจังหวัดที่อีสาน
อยากถามคำถามหนึ่งคือคุณน่ะ ปกติไหว้หรือบูชาพญานาคบ้างไหม
ไม่เคยเลยเคยดูเคยศึกษาผ่านตามาบ้างเพราะว่าหลายๆรายการก็ได้ไปถ่ายทำใช่ไหมแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปแบบบูชาหรือว่าไปสักการะอะไรอย่างงี้
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนำคุณพาคุณไปมูเกี่ยวกับพญานาคแล้วกัน เพราะว่าผมเองเป็นคนจังหวัดนครพนมไง
ครับ
แล้วผมอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงแล้วก็โตที่นั่นด้วย แล้วที่นั่นน่ะเขาจะไหว้พญานาคกันเยอะ
อ
แล้วผมมีโอืกาสได้ไปไหว้พญานาคมาหลายที่แล้ว
ม
แต่ที่นี่ไม่เคยเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้กัน
ได้ครับ
ไปกันเลยฮะ ครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมชื่อวัดว่าวัดป่ากุงประชาคมวนาราม
ใช่แล้วครับผมก็
เป็นไงคุณมาครั้งแรกคุณรู้สึกไงสวยไหม
สวยครับ
เนอะ
ดูมีความแบบเก่าแก่โบราณนะแล้วก็ตามผนังเนี่ยก็จะมีแบบเรื่องราวต่าง
เห็นเขาว่าบอกว่ามีเจดีย์ประมาณ7ชั้น แล้วก็ชั้น1ชั้น4เนี่ยก็จะมีชีวประวัติเกี่ยวกับภาพสลัก
ๆพระพุทธศาสนา
แต่ว่าชั้น7เนี่ยเขาบอกว่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ด้วยเป็นมาจากประเทศอินเดีย
อืม
แล้วก็ข้างบนเนี่ยโอ้โหมูลค่าประมาณ60กว่าล้านนะ
ฮะ
เพราะว่าเขามีทองคำแท้จริงๆ ประมาณ101 บาท ก็คือตีมูลค่าไปประมาณ60กว่าล้าน
นี่ถ้าเราไปเดินเดินแล้วแบบจะมีตกลงมา
<laughs> โอ้สวยเนาะ
ครับ
นี่ดูดิ
มาเดี๋ยวเราลองคิด
ไปดูหน่อยไหม
ที่นี่นะครับซันคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยจำลองสถานที่นี้นะครับมาจากบุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับ อินโดนีเซียครับ
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมนะครับ1 ใน 7ของโลกที่อัศจรรย์มากๆ
โอ้ก็คือแบบผมไปวัดมาเยอะนะแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นแบบวัดที่สวยขนาดเนี้ย
ขอเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ
ใช่ผมเป็นสายมูไงช่วงนี้ไง
ฮะที่นี่นะครับสำหรับสถานที่แรกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยละ
อืม
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าร้อยเอ็ดเนี่ยมันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย
อืม เห็นว่าที่นี่มีคนเขาไปถ่ายรูปกันเยอะแล้วก็สวยมากใบ้ๆว่าเป็นหอแล้วกันสูงๆหน่อย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันฮะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มาถึงอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
อืม
ของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับนั่นก็คือหอโหวดร้อยเอ็ดนั่นเอง
ครับ ที่เราบอกกันมาเมื่อกี้ว่าเรามี เบาะแสที่จะมาเป็นหอสูงๆก็คือที่นี่นั่นเอง
อยู่ตรงไหนของเมืองร้อยเอ็ดที่เขามองเห็นเลย
แล้วเห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งที่ขายของฝากมีทั้ง co-working space แล้วก็มีทั้งเครื่องดนตรีเกี่ยวกับที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปครับ
ตามไปเลยฮะ อ่ะขึ้นมาละเจออะไรบ้าง
นี่ อันนี้น่ากินนะขนมไดฟุกุ
แล้วก็จะมีของพวกทองม้วนพวกอะไรด้วยเนี่ยขนมเปี๊ยะเต็มไปหมดเลยเปี๊ยะเรามามีฝอยทองด้วยโหเนยสดซุปเปอร์หมูเอ้ยเท่ดีเหมือนที่
หมูฝอย
กินกับข้าวเหนียวตอนเช้าวะ
ใช่แล้วก็กินกับข้าวต้มอะไรอย่างงี้ได้ด้วย
อ๋อ นี่ฮะเฮ้ยบ้าไปออกซุปเปอร์เทนมาแล้วเหรอพี่
ใช้เวลานานไหมครับทำ เดือนหนึ่งเสร็จชิ้นหนึ่ง
คือที่นี่ก็มีคาเฟ่ด้วยสำหรับใครที่เดินแล้วเหนื่อยใช่ไหมก็มานั่งพักดื่มน้ำทานกาแฟทานขนมหวานก่อนได้แล้วก็เดินขึ้นไปต่อเพราะมีตั้ง35ชั้นเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนขอตัวทานกันก่อน มาครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ชื่ออะไรแนะนำ
ค่ะ
ับ
ตัวกับกล้องหน่อย
ก็พี่เอมม่านะคะเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่หอโหวดร้อยเอ็ดเมื่อมาถึงชั้น 31 แล้วเนี่ยเป็นจุดชมวิว
ครับ
นักท่องเที่ยวก็คือสามารถที่จะรู้ข้อมูลว่าเรามองไปเนี่ยเราเห็นภูมิทัศน์โดยรอบเห็นอะไรบ้าง
เห็นอะไรบ้าง
อย่างเช่นเรามองไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นวัดสว่างอารมณ์ จะมองเห็นร้อยเอ็ดอ่ะ360 องศา
ใช่แล้วแบบเห็นทั้งวิวเมืองแล้วก็วิวแบบป่าแถวนั้นน่ะคือแบบเขียวขจีแล้วแบบสบายตามากๆจริงๆอยากให้ทุกคนมากันมาดูกันเนาะที่นี่สวยมาก
รอบเลยอะเห็นรอบ อยากให้ลองมาเที่ยวดู
เราเอามือถือของเราเนี่ยสแกน QR code ตรงนี้นะคะ
อ่า
แล้วเข้าไปสแกนรูปตรงนี้ค่ะ
ตรงเงว
อุ้ย เด้งขึ้นมาเลยอ่ะเพื่อนพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับก็คืออยู่ตรงนู้นใช่หรือเปล่านะฮะตรงนู้นที่แบบอยู่ไกลๆเราอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่าเด้งขึ้นมาตรงนี้เราก็อ่านได้เลยประวัติก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจับให้นิ่ง
โอ้โห อ่า โอ้ไฮเทคมากและอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าจอนี้เนี่ยเป็นจอสัมผัสด้วย
ว้าว อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มองไปคือฝั่งทิศตะวันออก
อ๋อ
ก็จะคือถ้าเรามองตรงไปด้านนี้ก็จะ
คือทุกอย่างที่อยู่บนนี้เนี่ยคือฝั่งนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็น
อย่างนี้ตรงอื่นก็มีอีก
ใช่ก็จะมีทุกรอบ
เฮ้ยไปดูที่อื่นหน่อยได้ไหม
มีรอบ
ไปทางไหนดี
เนี่ยเลย กล้องตัวเนี้ยถ้าวันไหนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งก็จะส่องไปถึงยอดเจดีย์ชัยมงคลมุมนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทิศเหนือของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆ
การเราอยู่ที่ชั้น 34
ๆครับ
ตรงนี้เขาก็เรียกว่าสกายวอล์กเนาะ
ใช่เวลาคุยก็มายืนฝั่งนี้หน่อย
เมื่อกี้ไปแล้วเมื่อกี้คือแบบกลัวจัดอะไรเงี้ยความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ก็หวาดเสียวคือจริงๆไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงนะ แต่พอไปยืนตรงนั้นจริงๆแล้วมันก็สูงอยู่
ไม่คืออยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนเห็นในกล้องอาจจะดูแบบเหมือนไม่สูงเนาะอาจจะดูเหมือนไม่เสียวแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองมาดูว่ามันสูงแล้วมันเสียวแค่ไหนคือมันเหมือนกับว่าเรายืนอยู่บนอากาศเลยเพราะว่าแบบ กระจกเขาใสมากเลยแล้วเนี่ยคุณลองไปดูดิ เฮ้ยยืนตรงกลางสิ
ไม่เอาอะ
จริงๆมี35ชั้นและเห็นเขาบอกว่าในอนาคตเขาจะทำ
ใช่ครับ
zipline ตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะลู่ลงไปข้างล่างสามารถมาขอแต่งงานกันได้เจ้าสาวอาจจะรอข้างล่างแล้วเจ้าบ่าวเนี่ยเล่น zipline ลงไปขอแต่งงานครับผมอะไรอย่างเงี้ย
สไลด์ลงไป แล้วลงไปเป็นลม
ไม่เป็นหรอกเขาก็กล้าพิสูจน์ความรักไงระยะทางกว่าจะถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
What do I believe? What makes me feel it? To write you this song.
และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของร้อยเอ็ดที่สำคัญเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับค่าบัตรนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่50 บาทเด็กและผู้สูงอายุเนี่ยก็จะถูกลงกว่านี้อีก
เปิดตั้งแต่ 10 โมงยัน 2 ทุ่มนะฮะก็สามารถมากันได้อยากบอกทุกคนว่าควรมาเลยแล้วกันเพราะว่าชั้น 3 ที่เราไปมาก็จะเป็นพวกของฝากคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอชั้นที่ 35 ใช่ไหมอันที่ชั้น 35 ที่เราไปมาก็จะเป็นการกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุก็ชั้น 34 ก็จะเป็นที่เราเห็นเป็นสกายวอล์กที่สวยๆแล้วก็ในอนาคตเขาจะทำเป็น
ครับ
zipline ลงไปก็
เป็นแบบห้อยลงไปฟิวเลย
ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาดูนะครับเพราะว่าสวยมากๆเลยชั้น 34 นี่คือแบบโอ้โห เห็นวิวสุดลูกหูลูกตาแบบสวยจริงๆอ่ะรู้สึกว่าร้อยเอ็ดนี่โอ้โหเจริญจังเลยเนาะตอนนี้เนาะ
ครับฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าใครที่อยากมาเที่ยวร้อยเอ็ดก็อย่าลืมอย่าพลาดนะฮะหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆก็ลองไปตามเก็บเที่ยวกันดู
ครับ อืม อ่า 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 ใช่สำหรับวันนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่ในการพาทุกคนทัวร์แล้ววันนี้เราสองคนขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่มุกดาหารครับผม
เจอกันที่ ครับผมว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนเดี๋ยววันนี้ไปพักผ่อนกันครับบ๊ายบาย
I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still hurt?
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารกันนะครับวันนี้เราจะมาพาคุณสุกัสไหว้พญานาคด้วยกัน3องค์ด้วยกันนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว ครับผมก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ
แล้วก็มีตำนานเรื่องหนึ่ง
ได้ยินมาว่าตรงตอม่อนะครับของต้นที่ 11 เนี่ยระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยเขาเทปูนลงไปเท่าไหร่ก็เทไม่เต็มสักที
อืม อืม
ก็เลยต้องส่งนักประดาน้ำดำลงไปดูข้างใต้ปรากฏว่าเจอโพรงใหญ่มากที่ลึกลงไปนะครับเขาก็เลยต้องอัญเชิญเนี่ยพ่อปู่
อ่า อืม อ่า
มาตั้งไว้ที่ฝั่งนี้
แล้วเขาก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับทางเชื่อมระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองคน มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายคนที่มาขอที่นี่ก็จะขอเรื่องการงานสุขภาพหรือโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยคุณจะขอเรื่องอะไรไหม
ครับ ขอเรื่องงานดีกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเลย
เรื่องงาน แล้วสุขภาพเหรอสุขภาพเอาไหม
ยังดีอยู่
แล้วถ้าแบบซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยได้ปะ
เอาดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามพวกเราไปขอกันตามไปไหว้กันนะ
Why do you still hurt? Why do you still?
นี่ครับเราก็ได้มาแล้วชุดแบบว่าเขาเรียกว่าชุดบายศรีเหรอ
ใช่ครับเอาไว้ไหว้แบบอาจารย์อะไร
มีหมากพลูมีน้ำแล้วก็มีธูปเทียน 2ชุด
ครับ
เมื่อกี้แอบถามมาว่าให้ขอเรื่องอะไรเขาบอกว่าขอเรื่องโชคลาภ
โชคลาภการงาน
แล้วก็การงาน งั้นเดี๋ยวเราขอกันเลยดีกว่าไปครับ
ไปครับ
ก็หลังจากที่เราขอพรเรียบร้อยแล้วไหว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จะทำอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมกำลังจะเข้าพอดีเลย
อ๋อโอเคเจอคิวชนเข้าไป
เจอคิวชน
คุณว่ารูปร่างลักษณะขององค์นี้เป็นยังไงบ้าง
ดูน่าเกรงขามครับแล้วก็สง่างามมากนะฮะ
แล้วก็มีการกดรอบแล้วก็โผล่หน้าออกไปทางแม่น้ำโขงนั่นเองคือแล้วตรงที่เราอยู่เนี่ยเหมือนกับจะเป็นสวนสาธารณะเนาะตอนเย็นก็สามารถมาออกกำลังกายมาวิ่งมาปั่นจักรยานได้
หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงครับ ต้องบอกว่าใครที่ผ่านมามุกดาหารอยากให้แวะมาทำการสักการะแล้วก็ท่องเที่ยวณจุดบริเวณนี้ด้วย
ใช่แล้วถ้าใครเป็นสายมูก็ยิ่งแนะนำเลยเพราะว่าได้มาออกกำลังกายแล้วก็ได้มา กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วยแล้วคนที่เขาบอกกันว่าถ้าสมมติคุณขอเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องกินปลาแม่น้ำโขงด้วย
ครับ ทำไมอ่ะ
เหมือนท่านให้โชคเราพอกินปลาเข้าไปทุกอย่างก็จะพลิ้วไปหมด
อ๋อ พลิ้วไหวดังสายน้ำ
นี่ก็เป็นหนึ่งองค์ที่เรามากราบไหว้กันต่อไปเราจะไปองค์ที่เกี่ยวกับฟ้า
ครับ นั่นก็คือพิภพฟ้า
ใช่เดี๋ยวเราจะไปกันงั้นตามไปที่ไหว้ที่พิภพฟ้ากันเลย
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยฮะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราสองคนก็มาถึงสถานที่ที่2กันแล้วนะครับนั่นก็คือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนั่นเองนะฮะที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ามองไปนะครับจะเห็นเลยว่ามีองค์พญานาคที่ใหญ่มากนะครับเป็นสีฟ้าครามเลยนะครับ
อืม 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 อืม
มีชื่อว่าหลวงปู่ศรีมุกดานั่นเอง
เห็นได้ว่าก่อนที่จะสร้างเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเห็นงูจงอางตัวใหญ่สีดำเลย
ครับ ครับ
ท่านก็เลยมาสร้างที่นี่แล้วก็สร้างเป็นพญานาคแล้วจริงๆอ่ะท่านจะสร้างสีดำแต่กลัวคนจะกลัวก็เลยสร้างเป็นสีนี้
อืม ครับผม
แล้วพอสร้างเสร็จเนี่ยก็มีเรื่องเล่าอีกว่าสร้างยังไงก็ไม่เสร็จจนท่านต้อง
อัญเชิญ
อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้ำโขงอ่ะ
ครับ
มาประดิษฐานอยู่ที่นี่
อืม
ถึงเสร็จและราบรื่นไปได้ด้วยดีก็เชื่อกันว่าถ้าใครที่มากราบสักการะหรือมาลอดใต้ท่านเนี่ยจะได้สิ่งดีๆกลับไปและสิ่งไม่ดีที่ติดตัวมาก็จะออกไปด้วยลำตัวท่านที่ยาวเนี่ยยาวประมาณ122
ยังมี
เมตรคือยาวมากๆใหญ่มากๆไหนๆเรามาแล้วเราก็เข้าไปกราบไหว้แล้วก็ไปลอดใต้ท่านหน่อย
ครับ สูงด้วย ครับผมเพื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราบ้าง
เพื่อ ใช่ไปกันเลยฮะ
ไปครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงตรงส่วนที่เป็นหางของท่านแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลอดตั้งแต่หางครับไปจนลำตัวแล้วก็ไปตรงสุดทางกันเลย
เขาบอกประมาณ7รอบ
ครับ
จนถึงหัวเลยไปเราจะลอดกันเลย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ได้มากับอันนี้นะครับก็จะจุดเราจะเห็นตัวเลขแล้วก็เมื่อกี้ได้ทำการลอดแต่ละลอดแล้วแต่ละลอดก็จะมีความหมายบางลอดก็เรื่องการเงินบางลอดก็เรื่องการงานบางลอดก็เรื่องสุขภาพก็ทุกคนก็ลอดตามนี้แล้วก็จะได้7เรื่องที่ทุกคนต้องการนะฮะ ครับหลังจากที่เราได้สักการะครับปู่ศรีมุกดาแล้วเราก็ได้ลอดถึง7รอดด้วยกัน
หลังจากที่เราสักการะที่นี่แล้วเนี่ยเราอย่าลืมไปไหว้ตรงนู้นด้วยนะครับ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่ด้านหลังนะครับก็คือต้องเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับ
คือถ้านั่งรถขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเจอหลวงพ่อใหญ่ก่อนเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินลึกเข้ามาก็จะเป็นองค์พญานาคตรงนี้
พญานาค ครับผมครับ
รับรองว่าเราสองคนเนี่ยทำทุกอย่างหมดแล้วปีนี้ต้องปังนะ
ใช่ งานต้องมานะ ถ้างานไม่มารางวัลที่หนึ่งก็ต้องมีอ่ะ
อืม
ครับผมก็วันนี้นะครับอิ่มเอมมากนะฮะ
อืม
สำหรับสายบุญก็ได้บุญได้ไหว้พระได้ทำการสักการะอย่างเต็มที่ส่วนสายเที่ยวเนี่ยก็ได้ภาพสวยๆแน่นอนเพราะว่าแต่ที่ที่เราไปนะครับจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเลยแล้วมันก็
อ่า ครับ อืม
exclusive มากคือถ้าเราอยู่ในกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ย
อ่า อืม
เราก็จะไม่สามารถได้ชมบรรยากาศหรือว่าอากาศดีๆแบบนี้เนาะ
อืม สำหรับ EP นี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าพญานาคไม่ได้มีแค่ที่นครพนมไม่ได้มีแค่ที่อุดร
ครับ ครับ
ไม่ได้มีแค่ที่บึงกาฬ
ครับ
ที่มุกดาหารก็ยังมีพญานาค3พิภพให้ทุกคนมากราบไหว้กันสำหรับวันนี้เราไปไหว้มาแล้ว2พิภพ
แต่ ครับ
สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปไหว้อีก1พิภพกันก็อยากให้ติดตามกันแล้วกันวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อน
เอาแรงเอาฤกษ์เอาชัยด้วยเพราะพรุ่งนี้จะไปไหว้อีก1พิภพกันเดี๋ยวตามไปกันเลยครับ
ครับ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยถ้าส่องไปข้างนอกจะเห็นว่าฝนใกล้จะตกแล้วลมแรงมากเลยฮะแล้วก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงด้วยเดี๋ยวผมกับซันขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณเขาเรียกว่าแก่งกระเบา
ใช
นะฮะก็สำหรับใครที่อยากจะมานะครับก็ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่15
่
นาทีเท่านั้นเอง
ที่นี่เขาก็เชื่อกันว่าเหมือนเป็นเมืองบาดาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วก็พญานาคองค์นี้นะครับชื่อว่าพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับก็เราก็จะมาลอดใต้ลำตัวท่านกันเหมือนเมื่อวาน
ครับ เรียกว่าเป็นตัวแทนของพิภพดิน
พิภพดินแล้วก็บริเวณแห่งนี้ก็เป็นสวนสาธารณะด้วยนะครับก็สามารถมากราบไหว้ท่านแล้วก็สามารถมาออกกำลังกายเดินเล่นกันได้แล้วก็วิวสวยมากๆเลยตรงนี้
ครับผม อ่ะโอเคผมว่าถึงเวลาสมควรแล้วเดี๋ยวเราไป สักการะกันเลยดีกว่า
ไป
ไปครับ
ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเดินทางอีสานเมืองรองของเรา
ก็ดีครับ
3 วัน2คืน
เริ่มตั้งแต่วัดป่ากุงนะฮะแล้วก็มีหอโหวดร้อยเอ็ด
อืม ใช่
นะครับสวยงามนะฮะแล้วก็แปลกตาด้วยเพราะว่าผมก็เป็นครั้งแรกที่เคยมาร้อยเอ็ด
อืม แล้วอยากพูดถึงวัดป่ากุงหน่อยนะเพราะว่าผมมาไปวัดมาเยอะ
ครับ
คือไม่ค่อยเห็นวัดที่แบบสวยขนาดนี้แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่แบบว่าน่าดูมาก
ครับ
แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วยคือแบบโอ้โหถ้าใครอยากมาวัดที่
อืม
ทั้งสวยงามและมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตคุณเนี่ยก็เรียนเชิญที่วัดป่ากุงได้เลยสวยมากๆส่วนหอโหวดเนี่ยโอ้โหเกินความคาดฝัน คือตอนเราเห็นจากภายนอกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าหอโหวดเนี่ยก็ภายนอกก็ดูแบบสวยนะ
ครับ
เหมือนเครื่องดนตรีเก่าๆแบบที่เรารู้จักกันก็คือโหวดนั่นเองแล้วพอได้ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าร้อยเอ็ดก็เป็นเมืองที่สวยมากเหมือนกัน
อืม Amazing
เพราะว่าตอนที่เราไปเดินสกายวอล์กอ่ะเขาทำดีมากอ่ะแล้วก็อนาคตจะมี
ใช่
zipline ด้วยหลังจากร้อยเอ็ดแล้วเราก็เดินทางมามุกดาหารเพื่อมาสักการะพญานาคทั้ง3พิภพ
ใช่ ครับ นั่นก็จะมีพิภพดิน
ครับ
พิภพฟ้า
พิภพน้ำ
ส่วนพิภพน้ำ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าพญานาคทั้ง3พิภพเนี่ยตั้งอยู่ที่ลองจิจูดเดียวกันเลย คือ 104 องศาแล้วก็ 43 ลิบดาตรงกันเป๊ะเลย ไม่น่าเชื่อ และชาวมุกดาหารนี่เขาก็เชื่อว่าพญานาคทั้ง3พิภพเนี่ยก็คือปกปักรักษาให้ชาวมุกดาหารเนี่ยมีชีวิตที่ร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขจนถึงทุกวันนี้
อืม
สำหรับใครที่ดูการเดินทางของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาตามรอยพวกเราแล้วกัน เอาตรงตัวเองอยู่อีสานมานะ แต่ว่าอีสานแต่ละที่ก็จะมีความ unseen ของตัวเองไม่เหมือนกัน
ครับ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่า วันหยุดวีคนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะฮะ ก็ลองชวนแฟนชวนเพื่อนหรือครอบครัวนะครับ ลองออกมาเปิดโลก unseen นะฮะ ออกมาเที่ยวนะครับ
ครับ
ประเทศไทยของเราเชื่อว่ามีสถานที่สวยๆงามๆ แล้วก็มีที่ให้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยหลายจังหวัดแล้วก็หลายที่ด้วยกันนะฮะ
ใช่สำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดการเดินทางของพวกเราแล้วนะครับก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ